เออ แค่เนี้ย
อ่าแย่งพี่อีกแล้ว
หนาค่อยๆลงนะ เอองั้นได้
เออลงอย่างนั้นได้ไม่ต้องโดด
เออ หนูก็แย่งกัน ได้ได้ หนีหนีเร็วหนีหนี ก่อนเลย
เออ หรรษาปิ๊บปิ๊บปิ๊บ
เออ โอ้ยวิ่งว่ายว่ายเร็วๆเว้ย
ไอจิ๋วมันว่ายเร็ว
หันษาไม่เอา ยังยังไม่ได้ปากหนูก็ยังอยู่
ที่ในปากก็มี <laughs> โลภ เออ โอ้
เอาเลยนี่เอาเลยอยู่เลย
อ่ะพี่บอล เออ
เนี่ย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 พี่เขาแย่ง
แล้วหนูไปแย่งพี่เขาทำไม
นี่ลูกหนูอยู่นี่ไง
หุย อิจฉามันเย็นอ่ะ เออเราร้อนฮะ
เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอา โวยวาย
โอ้ยตายละ
ตัวเดียวเลยที่โวยวาย
โอ้เก่ง ลงมา เร็วเขาลงกันหมดแล้ว เอาเร็ว
มา
เร็วเร็วเอาไปดูน้องเรียกน้องลงมาพี่เพลิน
มาเร็ว
มา เออไปขึ้นบ้านเลยพาเพลินเห็นไหมไปเลยเอาไป เออให้มันได้แบบนี้ มา ไป ขึ้นบ้านไป ขนมอยู่ข้างบนมีเยอะแล้วขนมอยู่ข้างบนมีเยอะแล้วไปเอาข้างบนไปแม่ถือไปให้ข้างบนแล้วเร็ว ไปข้างบน ไปหยิบมา ไปหยิบมา นี่จริงๆเลย เอามาข้ามมาสิเอาสิ หยิบได้ไหม เออไป ไปไม่แย่งพี่ จิ๋วพี่เพลินขึ้นไปเลยเออไอจิ๋วขึ้นไป จิ๋วไม่แย่งพี่เพลินเดี๋ยวตกบันไดนะ มันเชื่อฟังมากเลยยังอีก ไปเลย อืม อืม ไปไปเดี๋ยวตกบันไดน้องไม่แย่งหรอกไปไปแม่เปิดแอร์ไว้ให้แล้ว มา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  เอาไป ไปเช็ดเท้ากับเช็ดจิมมี่หน่อยนึง ไป เปิดแอร์ไว้ให้ลูกค่ะเพราะว่าอากาศร้อนมาก อ่ะโอเคเดี๋ยวให้ขนมข้าวว่ายน้ำหยิบมาหยิบส่งขนมมาเออ มาเอามา มาทางนี้ เออ ไปรอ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 นั่งลงก่อนนั่งลงพี่เพลินพี่เพลินอ่ะไม่เอาละถอยอาหารสารนั่งลงลูกเออเก่งเก่งเก่งเออ พอแล้วเนาะเราค่อยกินกันใหม่ เพราะว่าเมื่อเช้าก็ได้ผลไม้ไปตั้งเยอะตั้งแยะโอเคไปแม่ไปกินข้าวมั่งอ่ะให้อีกหน่อยหนึ่งให้อีกหน่อยหนึ่งอ่ะ พาเพลินเบา หันษานั่งลงลูกอันนี้ของหันษาเอออ่ะ เก็บพื้นให้หมดนะเก็บพื้นให้หมดนะที่หล่นนะอย่ามดมากินนะ โอเคนะ จิ๋วรอพี่เพลินนะแม่ไปกับพี่แพรไอพี่ไปกับเอ้ยแม่ไปกับพี่เพลินก่อนป่ะเอาตุ๊กตามาลูกเอาลูกไหนหนูหยิบเองเลย หนูหยิบเองเลย ฟางขี้ตาอยู่อ่ะแม่หยิบให้ ไป ไปฉี่กัน ไปฉี่ไปฉี่ไปฉี่ เฮ้ย รอเลย อะไรเนี่ย พอพอหายฟางขี้ตาบึ่งเลยใช่ไหม ปลาลงมาแล้วก็ไปฉี่เออ ตุ่มตะตุ่มตุ้ยเอาไปสิลูกไปฉี่ป่ะ ไปเลยนะแม่รอตรงนี้ อ่ะป่ะ
วิ่งดี ดี เหมือนเบี้ย
ไปขึ้นบ้านเลยนะไม่ต้องหาป้านะ ไม่ต้องหาป้า ขึ้นบ้าน โอ้ย ได้ละพอได้ละพอได้ละหมดเวลาไปไปไป ไปไป ยังอีกยังจะอะไรอาวรอีก ไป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  เดินหน่วยนาดน่ะฮะ ไปเลยเดี๋ยวน้องได้มามั่ง <laughs> เหมือนมันแกล้งแม่โอ๋อะ หางสวย หางสวยเอามา นี่เชิญ ไปน้องจิ๋วรออยู่ตรงนี้ อ่าให้แม่ให้แม่เช็ดพี่เพลินก่อนลูก ไป เร็วจิ๋ว ค่อยๆเดินเดินใหม่ไหมวันนี้พาไปว่ายน้ำมาแล้วก็โดดสระลงไปด้วย เดินอาจจะเป๋หน่อยนึงเห็นไหม เผลอโดดสระลงอ่ะถือลงไปถือลงไปให้ป้าอ่ะ ใบไม้ มันถือคาบขึ้นมาเมื่อเย็นนี้ค่อยๆเดินลูกเออ <laughs> แล้วมันก็ทิ้งไว้หน้าห้องแล้วคาบลงมาอีกเอาไปให้ป้าจันนะ อ่ะไหนดิขอดูซิขอดูซิใบไม้อ่ะ
หรือว่าขึ้นไปเอากลับมาด้วย
อ่ะเอาไปคืนเอาไปให้ป้าจันนะ เอาไปไม้ให้ป้าจันปะไหนป้าจันอยู่ไหน ไม่ให้
อะไรวะ
<laughs> ไปฉี่ก่อนไปฉี่เอาออก
ฉี่ก่อนไปขอ ขอ ไปฉี่
ไปฉี่เลย
ไปฉี่ไปไปฉี่มา
แล้วชื่อ สายจูงเขาอยู่ไหนอะ ไปเดินกระเพกกระเพกนิดนึงขึ้นบ้านเลยปะ ไปไป แน่แน่เอาไปหาป้าจันเขาซะเดี๋ยวเขาไม่อยู่หลายวันไป ไปไปหาป้าจันเลยเขาไม่อยู่หลายวันเขาจะไปบ้านนอกแล้ว อ่ะไป
เฝ้าด้วยนะมานอน มานอนเฝ้าโต๊ะด้วยนะ
เออไปขึ้นบ้านขึ้นบ้านไม่เอาแล้วจะลงสระเฉยเลยมามา ไปเลยมา ไอ้จิ๋ว
เร็ว
เอาไป จะเอาใบไม้จะเอาใบไม้จะเอาใบไม้ที่ข้าวลงมาเมื่อกี้ไปเลยไป ว้าย